คลื่นสูงมาก ฟังเสียงทะเล มีชิงช้าให้เราเล่นด้วยนะ เราจะเล่นชิงช้า <laughs> เกือบหงายแล้ว มันสิหงาย มันเป็นวิดีโอแล้ว เดี๋ยวพี่จะยก IVY ยก
โอเค
เอาเป็นแนวนอนนะ
แนวนอนบ่
เป็นวิดีโอแล้ว
<laughs> เออ มันบิด อันนี้อัดแล้วแม่นบ่ โอเค
บรรยากาศดีมาก
แม่นอยู่ แม่น
มันต้องเอาเชือกออก ชิลมากค่ะ เรามาเดินเล่นกลางทะเลแบบ โอ้ ทะเลอันนี้เกาะช้างนะคะทุกคน ไม่ใช่เกาะ มื้อเช้านี่เว้าผิด เช้าเว้าผิด เกาะช้างเกาะใจ ดีมากเลยนะคะ อันนี้เป็นทะเลยามมื้อแลงพี่น้อง ทะเลยามมื้อแลง เปิดกันมาหาย่างเล่น ชิลๆ ตามประสา คนเงียบมาก คนเงียบมาก เด็ก เออ เนี่ยมีชิงช้าหลายโต เขาสามารถขี่เล่นได้ แต่มันชอบบิดไหม เชือกมันชอบบิด เราก็จะเดินเล่นไปแบบนี้แหละ ขำๆ โอ้ ไปดูซิมันมีปูมีปลาอะไรไหมนี่ เราจะพาทุกคนมาดูทะเลนะคะ สิมีหอยมีหยังสิบ่เนาะ ทรายแบบเรียบมากอะ ดูคลื่นนะ ฟังเสียงคลื่น ฟังเสียงคลื่น ก็จะคลื่น เห็นไหม ก็จะแบบ เขาก็จะกล่อมเฮาเด้ เสียงทะเลเขาก็จะกล่อมเรา เสียงทะเลเขาก็จะกล่อมเรา นี่คือชีวิต ชีวิตของสาวบ้านนา เสียงทะเลเขาก็จะกล่อม ยามมื้อแลงคลื่นแฮง คลื่นละ คลื่นมาแฮงแฮง <laughs> เว้าไทยก็สิบ่ถืก เว้าหยังก็สิบ่ถืก โอ้ บรรยากาศดี ไม่มีแดด ไม่มีอันนี้ แต่ตรงโน้น ทางโน้น ทางโน้นฝนน่าจะตก ฝนน่าสิตกพี่น้อง กลางเว็นแดดดีดี แต่ว่าเนี่ยฝนน่าจะตก ฝนก็คงจะตกมั้ง เดี๋ยวหลังจากนี้ซุข่อยสิพากันไปหาแนวกิน กินแลง ฉลาม มีปลาฉลามนำเด้ เนี่ยปลาฉลาม แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวนะคะ เพราะเริ่มหิวข้าวแลงแล้ว เริ่มหิวข้าวแลง อันนี้เขาปักธงแดงไม่ให้เล่นน้ำนะคะ เพราะว่าคลื่นมันแรงแล้วก็ฝน เนี่ย ตื่นเต้นกับราคา
ใช่
คือราคาแบบไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอราคาที่แบบนี้อ่ะ ส่วนใหญ่ อ๋อ แบบเมนูเยอะมาก
This way.
นี่สิ จานใหญ่หั่นน่ะ คือตะลึงมาก
ราคาอันตำบักหุ่ง เอา เขาบ่ได้สั่งตำบักหุ่งเลยเนาะ
เขาสั่งบ่วะ
บ่ได้สั่ง เอาอยู่บ่
เอา เอา ถามน้องเขาไหม
เออ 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 สับปะรดปะ
แต่ทำไมแก้วใหญ่จังเลยอ่ะ
เขาให้แก้วมาใหญ่
โอ้เนาะ
แฟนซีมาก
โอ้ แบบสวยอ่ะ หรูหราหมาเห่า หลายมาก ฉันไปเกาะช้าง เออ ฉันไปเกาะช้างแบบเมนูมันเลิศอ่ะ
หนูว่าสุรอบไปกินสุรอบร้านนี้
บ่
อาจจะมีเมมเบอร์ได้แล้ว
ยูเทิร์น โอเคค่ะ enjoy อันนี้อะไรอ่ะ
It smell like South Africa.
อ๋อ เนื้ออันนั้นเหรอ
เนื้อย่าง
เนื้อย่าง มีเดียม มีเดียมหรือแรหรืออะไรอ่ะ
Looking rare เลยนะ
แรเนาะ
I think it's good.
Yeah, looking great. Isan style นะ
อีสานสไตล์
เนื้อย่างจิ้มแจ่ว
วีอะไรนะ เหมือนซกเล็กเหรอ